สวัสดีค่ะ เชฟซันซันค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเพื่อนๆทุกคนคงอยากจะทานอะไรหวานๆเย็นๆกันใช่ไหมคะ วันนี้ซันซันมีเมนูขนมหวานสไตล์เกาหลีที่ทำจากง่วนเชียงซีอิ๊วหวานขวดนี้มาฝากกันค่ะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากขั้นตอนการทำน้ำแข็งซีอิ๊วหวานกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากเทนมสดลงไปค่ะ นมข้นหวาน และซีอิ๊วหวานง่วนเชียงค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะเทใส่ถุงซิปล็อกค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเข้าช่องแช่แข็ง ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เรารอให้น้ำแข็งเซ็ตตัว เราไปทำท็อปปิ้งเยลลี่ซีอิ๊วหวานกันค่ะ เราจะมาเริ่มจากเทน้ำใส่ลงไปในหม้อกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นเราก็จะเปิดแก๊สค่ะ เราจะใช้แก๊สไฟเบานะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้ว เราจะมาใส่ง่วนเชียงซีอิ๊วหวานค่ะ แล้วเราจะคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะรอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราจะนำเจลาตินที่เราละลายน้ำแล้วนะคะ ลงมาใส่ค่ะ แล้วคนให้เจลาตินละลายค่ะ หลังจากที่คนให้เจลาตินละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถ้วยภาชนะที่ทนความร้อนค่ะ พักเยลลี่ให้เย็นลง แล้วหลังจากนั้นเราจะนำไปเข้าตู้เย็นแช่ไว้ที่ 5-10 นาที เพื่อให้เยลลี่เซ็ตตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัววิปปิ้งครีมไว้ราดบิงซูซีอิ๊วหวานกันค่ะ โดยที่เราจะนำตัวง่วนเชียงซีอิ๊วหวานของเราใส่ลงไปในวิปปิ้งครีมที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูค่ะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราไปจัดแต่งตัวบิงซูซีอิ๊วหวานกันค่ะ ของตกแต่งของเราก็จะมีขนมปังค่ะ ใส่ลงไปเลย เยลลี่ซีอิ๊วหวานที่เซ็ตตัวแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตามด้วยไข่มุกซีอิ๊วหวาน เพื่อนๆสามารถติดตามวิธีการทำใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ นี่ก็คือน้ำแข็งซีอิ๊วหวานที่แข็งตัวแล้วนะคะ เราจะนำมาทุบก่อนที่เราจะลงไปในถ้วยค่ะ พอเราทุบแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ลงไปในถ้วยค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมท็อปปิ้งตามชอบค่ะ นี่คือเยลลี่ซีอิ๊วหวานค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่มุกค่ะ หลังจากนั้นเราจะราดด้วยวิปปิ้งครีมซีอิ๊วหวานที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพิ่มความหวานหอมด้วยง่วนเชียงซีอิ๊วหวานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บิงซูซีอิ๊วหวานค่ะ